สวัสดีค่ะ SC โบนะคะค่ะวันนี้นะคะมาเจอโบกันนะคะ แล้วก็น้องบอยนะคะ มีหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนนะคะ ก็เป็นลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
พัทลุงครับ
จังหวัดอะไรนะคะพูดดังๆ
พัทลุงครับผม
อยู่พัทลุงนะคะสำเนียงใต้แหล่งใต้ไม่ชัดนะคะ นะคะ ลูกค้าก็อยู่พัทลุงแต่ว่า เป็นคนต่างจังหวัดต่างพื้นที่นะคะ แต่ว่าย้ายมาอยู่ราชบุรีนะคะ ออกรถได้ไหมยืนยันว่าออกได้ไหมคะ
ออกได้ครับผม
ออกรถได้นะคะ แล้วก็อาชีพสลิปเงินเดือน
ไม่มีครับผม
สลิปเงินเดือนไม่มีน้องงงน้องตึงกล้องนะคะสลิปเงินเดือนไม่มีก็ออกรถได้นะคะ SC โบนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอาชีพไม่ชัดเจนหรืออะไรก็แต่คุยมาได้นะคะทักแชทมาได้นะคะ ของเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้มาดูรถนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น แคปนะคะ ราคาประหยัดนะคะ ตัวยอดนิยมวัยรุ่นนิยมนะคะทรงนี้วัยรุ่นชอบ นะคะ รุ่นนี้จะเป็นแคปนะคะ เปิดได้นะคะสเปซแคปเปิดได้เข้ามาดูได้นะคะน้องบอยไม่เป็นไรอ่ะคันนี้นะคะจัดทรงที่หน้า2หลัง4นะคะจัดทรงหน้า2หลัง4นะคะแม็กจะเป็นลายเวลนะคะดำขอบเงานะคะคาลิปเปอร์น็อตสีนะคะครอบดุมเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะคะ ขนาดยางนะคะอยู่ที่245นะคะ ตรงนี้24545นะคะขอบ18 24545ขอบ18ตรงนี้น้องเลือกเป็นลายซิ่งนะคะ แล้วก็แม็กเลือกเองใช่ไหมคะ
เลือกเองครับผม
แม็กเลือกเองถูกใจนะคะ
ถูกใจครับ
ของเราจะมีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะชอบถูกใจไม่ถูกใจเราจะมีแบบให้นะคะ ตรงนี้อยู่จัดอยู่ในโปรให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มนะคะอยู่ในโปรให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ไม่ครับ
ของเราโปรเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ หรือว่าลูกค้ามีงบ 20,000 30,000 40,000 50,000 คุยกันได้ของเราไม่มีตายตัวนะคะ แถมครบจบที่เดียวเลยนะคะ พร้อมจัดส่งลงแม็กนะคะ SC โบนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในอีกนิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ภายในเบื้องต้นนะคะ รุ่นนี้นะคะ เรียกว่าลูกค้าอยากได้นะคะดิฟฟี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูมาตรงนี้แล้วก็ได้ค่ะ เสียงกันเลิศ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ของเราวัดได้จริงนะคะ ไม่ได้แถมตัว ทำไมลองตรงแกงให้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ของเราวัดได้จริงนะคะดิฟฟี่เรามีให้เลือกนะคะ จะเป็น A1 ตัวท็อปหรือว่าจะเป็น A1 Line Sport หรืออยากได้แบบไหนก็เราก็คือคุยกันได้นะคะ ของเรา เซตเนี้ยจบครบเลยนะคะ เป็นโปรแม็กนะคะพร้อมดิฟฟี่นะคะ และมีท่อให้ด้วยนะคะ เป็นท่ออยากลงเพลาอยากลงปลายไดแถมครบหมดเลยนะคะ ตรงนี้ดิฟฟี่ของเราเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีพวก วัดอุณหภูมิความร้อนต่างๆนะคะ รอบเครื่องยนต์ขึ้นหมดเลยนะคะ แล้วก็ จะเป็นรอบความเร็วก็ขึ้นหมดทุกอย่างเลยนะคะ ตรงนี้แต่ทีนี้เรายังไม่ได้ขับรถนะคะ มันยังไม่วิ่งให้นะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ท่อต่อเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราต่อกันที่ท่อนะคะ ท่อตรงนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลงปลายไดนะคะ ของเรามีให้เลือกหลายแบบ เสียงเลิศเนาะของเรามีให้เลือกหลายแบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวยอดนิยมวัยรุ่นกำลังช อบนะคะ จะเป็นลงไปไดนะคะ หรือว่าจะลงเพลาหรือว่า มีหลายแบบมากเลยค่ะ คุยกันได้นะคะ ทุกอย่างคุยกันได้นะคะ และแถมเยอะขนาดนี้ที่สำคัญกระบะ liner ยังมีให้อยู่นะคะศูนย์ไหนหรือที่ไหนแถมแบบไหนเราไม่รู้แต่ที่นี่แถมครบเลยนะคะ จบทีเดียวออกรถได้เลย พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะโปรฟรีดาวน์ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าทักมาคุยกันได้นะคะ หรืออยากได้ชุดแต่งจัดเต็มดิฟฟี่แม็กนะคะ รวมถึง ปลายท่อด้วยนะคะครบจบเราก็มีให้เรามีหลายโปรมากค่ะ ลูกค้าอย่ากลัวทักมาอย่ากลัวนะคะ ทักมาคุยนะคะ ของเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ คุยกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวน้องบอยถามน้องบอยก่อนถามน้องบอยก่อนเป็นยังไงคะครบจบไหม
ครบครับผมสวยมาก
แล้วก็ชอบไหมคะ
ชอบครับผมสวยมากครับ
พูดได้เลยพี่โบไม่เอ็ด
สวยมากครับ
ค่ะ แล้วก็จัดทรงคันนี้หน้าสองหลังสี่น้องอยากได้ประมาณนี้นะคะ สวยถูกใจวัยรุ่นเลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมทักแชทมาได้นะคะทัก inbox มาได้นะคะ หรือว่าติดต่อมาทาง 0633632225 นะคะ SC โบนะคะ อยู่ที่อีซูซุประกิตมอเตอร์เซลล์จำกัดสาขาโพธารามนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะซื้อรถอย่าลืมนึกถึงโบนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ